ข้อที่หกในวันที่มีอากาศสดใสชายคนหนึ่งยืนอยู่บนชั้นสูงสุดของตึก เขาสามารถมองไปได้ไกลเป็นระยะที่สามารถคำนวณได้จาก d เท่ากับ สามจุดห้าเจ็ด รูท h นะคะ เมื่อ d แทนระยะที่สามารถมองไปได้ มีหน่วยเป็นกิโลเมตร และ h แทนความสูงของตึกณจุดที่ยืน มีหน่วยเป็นเมตร จงหาว่าถ้าเขายืนอยู่บนตึกที่สูง สี่สิบเก้า เมตร และเขาจะสามารถมองไปได้ไกลที่สุดประมาณกี่กิโลเมตร จาก d เท่ากับ สามจุดห้าเจ็ด รูท h นะคะ และ h เท่ากับตรงนี้นะคะ สี่สิบเก้า เราก็จะได้ d เท่ากับ สามจุดห้าเจ็ด รูท สี่สิบเก้า ก็จะเท่ากับ สามจุดห้าเจ็ด คูณกับ เจ็ด มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ดังนั้น ชายผู้นี้ สามารถ มอง ได้ไกล สุด ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า กิโลเมตรนะคะ